กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ ทุเรียน พึ่งดอกบานได้ไม่กี่วัน อ้าว น้ำ แล้งเร็วมากครับ ปีนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าหนักกว่าปีที่แล้ว หนักสุดๆเลยนะครับ พี่น้องเอ๋ย ปีนี้แล้งเร็วมากครับ อ่า กับสภาพอากาศที่ โอ้โห ปีนี้ ผู้ทำทุเรียนจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ อ้าว ลุ้นกันละครับ อ่า ว่าทุเรียนของเราที่ยืนต้นอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่า จะมีน้ำให้เขาไหม ปีนี้ อ่า เมื่อปีที่แล้วก็เลือดตาแทบกระเด็นมาแล้วครั้งหนึ่ง ปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมาดูกันละครับ ปีนี้แล้งเร็วมาก แล้งสุดๆเลยก็ว่าได้ อ่า สำหรับเมื่อปีที่แล้วกลัวน้ำจะหมดที่คลองสาธารณะ อ่า ลูกทุเรียนก็โตไปต้อง อ่า ลูกละเป็นกิโลแล้ว แต่ปีนี้เพิ่งดอกบาน น้ำในคลอง อ้าว หมดซะแล้วครับพี่น้องเอ๋ย อ้าว สู้กันต่อไป เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับพี่น้อง อ่า บางพื้นที่ อ่า หน้าบางสวนก็แห้งไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ อ่า เวลานี้ก็อยู่ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาที เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับพี่น้องครับ อ่า ที่ท่านเห็นนี้ก็คือทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง อายุก็ สาม ปีนิดๆ ก็อยู่ในช่วงลักษณะเช่นนี้ อ่า ที่ท่านเห็นนี้ก็ปลูกเป็นต้นคู่ครับ เขาเรียกว่าต้นคู่ อ่า ซ้ายมือของผมก็อยู่ทางทิศตะวันออก อ่า ฝั่งหัวมือของผมอยู่ทางทิศตะวันตก ก็เพิ่งทำการตัดแต่งกิ่งไปยังได้ประมาณสักอาทิตย์นิดๆ แต่ก็ยังไม่เสร็จครับ ก็เหลืออีกอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ อ่าครับ อ่า แต่บางสวน สาม ปีนิดๆขนาดนี้ ก็เอาลูกได้เรียบร้อยแล้ว เอาดอกติดผลผลิตเรียบร้อยแล้ว แต่คือว่าสวนของตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้เขาติดผลได้ตรงที่ว่าทำไม่ทันครับ ขาดประสบการณ์อีกเยอะว่างั้นเถอะครับพี่น้อง อ้าว ก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ครับ นี่คือทุเรียน อ่า สามปีนิดๆ สายพันธุ์หมอนทอง ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ แต่ปีนี้ก็มาลุ้นกันว่าเรื่องน้ำว่าจะเหมือนปีที่แล้วไหม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนเหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีนี้หนักกว่าปีที่แล้ว <laughs> พี่น้องผู้ปลูกทุเรียน อ่า เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะครับ ซื้อยาแก้ปวดไว้ก็ดีเหมือนกัน อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เหมือนสวนที่ผม อ่า เดินอยู่ตรงนี้ อนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมีน้ำให้เขากินได้หรือไม่ อ่า ถ้าทุเรียนต้นขนาดนี้ก็ขาดน้ำอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วันก็บอกตามตรงนะครับ ม้วนเสือกลับบ้านกันเลยแหละครับ พี่น้องเอ๋ย นี่ครับอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ เราต้องให้น้ำเขาอยู่ตลอดนะครับ อ่า สองวันเว้นให้ครั้งหนึ่ง สองวันเว้นให้ครั้งหนึ่ง ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้ ก็ให้อยู่ประมาณสักชั่วโมงนิดๆครับ เพราะอากาศแล้ง อ่ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูแล้ง ฤดูแล้งเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็อยู่ลักษณะเช่นนี้บางท่านก็ถามอ้าว ใบของเขาไม่ค่อยไหม้เนาะก็ไม่ค่อยไหม้ครับที่สวนไม่ค่อยไหม้สักเท่าไหร่นะครับเพราะเพราะเติมธาตุสังกะสีไว้ล่วงหน้ามาแล้วตั้งแต่นู่นครับช่วงที่ยังไม่หนาวครับก็ก็พอช่วยได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับธาตุสังกะสีก็พอช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันครับ อันนี้ครับอยู่ลักษณะเช่นนี้ ก็เริ่มแตกใบอ่อนมาอีกแล้วหนึ่งชุด เราก็พอมีโอกาสปีนี้ปีหน้ากะว่าจะเอาดอกก็ยังพอมีโอกาสในเมื่อเขาไม่ได้ดอกปีนี้ก็เตรียมตัวให้เขาแตกใบอ่อนมาเอาก็บำรุงเขาเลยครับพี่น้องก็ โอกาสที่จะลงสารปีหน้ามันก็มีเพราะช่วงเวลานั้นก็สี่ปีแล้วสี่ปีกว่าๆก็ว่าได้อาจจะต้นเล็กๆหน่อยนะครับไม่ค่อยจะ ความพึงพอใจในการปลูกการเจริญเติบโตก็บอกตามตรงนะครับก็ไม่ถึงร้อยนะครับห้าสิบห้าสิบว่างั้นเถอะครับอยู่ลักษณะเช่นนี้มันก็มีทั้งต้นสวยและไม่สวยหรอกครับพี่น้องจะให้มันสวยทุกต้นเลยก็เป็นไปไม่ได้ถามว่าแปลงนี้ปลูกมีตายไหมมีนะครับ <laughs> บางท่านก็บอกว่าปลูกทุเรียนไม่มีวันตายไม่ใช่นะครับมีนะครับก็เอามาซ่อมหลายต้นด้วยกันนะครับก็มีทั้งหมดจุดๆที่นี้ที่ผมยืนอยู่จุดนี้มันมีสองร้อยกว่าต้นเนาะ ก็ซ่อมไปอยู่ประมาณสักหกเจ็ดต้นครับก็อยู่ลักษณะเช่นนั้นนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านช่วงนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณก็สภาพอากาศก็แล้งแล้งแล้วครับพี่น้องเอ๋ย อ่าเป็นห่วงเรื่องน้ำเหลือเกินปีนี้เมื่อปีที่แล้วก็บอกตามตรงนะครับ เอาตัวแทบไม่รอดปีนี้อ่านี่เมื่อรอดมาปีปีที่แล้วอ่าปีนี้มันจะรอดไหมก็ต้องต้องคอยดูกันต่อไปนะครับพี่น้องเอ๋ย <laughs> ลักษณะเช่นนี้เพราะการปลูกทุเรียนอ่าและการปลูกทำสวนมังคุดทำสวนทุเรียน ต้องต้องระบบน้ำต้องมีเยอะนะครับต้องสำรองน้ำไว้เยอะๆนะครับอ่าถ้าถ้าระบบน้ำหรืออ่าแหล่งแหล่งน้ำเราไม่มีไอ้ตัวนั้นก็บอกตามตรงนะครับตามยถากรรมเลยก็ว่าได้ปลูกทุเรียนไม่ใช่ว่าให้ผลผลิตออกมาแล้วอ้าวยืนต้นซะแล้ว เรียบร้อยพอเราไม่มีแหล่งน้ำอาจจะพึ่งแต่เทวดาท่านก็ไม่ได้นะครับเทวดาท่านก็ไม่ช่วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานิดๆโดยประมาณนะครับ สภาพอากาศที่สวนก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ไม่มีลมเลยนิ่งๆอยู่ครับ และกระแสลมไม่มีครับยังนิ่งเลย โอ้ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี แวบไปแวบมาต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตัดแต่งกิ่งได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวจะเดินไปตัวไอ้ฝั่งที่ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ก็มีบางท่านก็ถามมาเนาะว่าปลูกต้นคู่แล้วกิ่งเขาจะไม่ชนกันเหรอเอาให้มาดูนะครับอยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ อยู่ลักษณะเช่นนี้ จะตัดทำการตัดกิ่งข้างในออกนะครับ นี่เขาจะตัดกิ่งข้างในออกข้างในมันจะโล่งจะไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นักเดี๋ยวกิ่งใหญ่ๆนั้นเดี๋ยวเอาออกเหมือนกันครับ จะอยู่ข้างในลักษณะเช่นนี้แต่ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกมันก็อาจจะเป็นดูแล้วทรงพุ่มเดียวก็ว่างั้นเถอะครับก็ตรงที่ว่าบางทีก็ปลูกต้นคู่บางสวนก็ชอบต้นเดียวไอ้นั้นมันเป็นสวนของท่านท่านจะทำแบบไหนไอ้นั้นก็ตามสบายแต่ปลูกต้นคู่ที่สวนก็ตรงที่ว่าถ้าต้นหนึ่งตายมันก็ยังเหลือต้นหนึ่งแต่ถ้าเราจะเอาไว้หกสิบลูกต้นเดียวมันอาจจะรับน้ำหนักแทบไม่ไหวเราก็เอาไว้สักต้นนี้ยี่สิบลูกต้นนั้นสามสิบลูก หรือว่าอย่างละสามสิบลูกก็เป็นหกสิบลูกก็ช่วยกันนะครับลักษณะเช่นนี้ ก็นี่คือการปลูกคู่ครับ บางพื้นที่หรือบางท่านก็ปลูกก็ว่าเออได้ผลผลิตดีกว่าต้นเดียวเนาะต่อไร่ ก็บางทีก็ปลูกต้นเดียวไร่หนึ่งก็อยู่มันสักยี่สิบกว่าต้นแต่ถ้าปลูกต้นคู่ก็ได้สี่สิบกว่าต้นแต่ผลผลิตออกมาอ้าวต้นคู่ดีกว่าซะงั้นอ่าทุกวันนี้ก็การปลูกต้นคู่ก็มีมาเยอะแล้วล่ะครับพี่น้องครับไม่ว่าแต่ภาคตะวันออกไม่ว่าแต่ทางภาคอีสานหรือแม้แต่ทางภาคใต้ก็เริ่มขยับออกมาให้เห็นแล้วนะครับในการปลูกต้นคู่ครับ ก็ใช้เทคนิค แต่ละสวนก็ใช้เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะครับเนาะแต่ก็ตรงที่ว่าแนวทางก็คือว่ามาแนวทางเดียวกันในการปลูกทุเรียนอ่าต้นนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับอยู่ลักษณะเช่นนี้ครับยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับอ่าจะดูแล้วว่ามันก็อยู่ในลักษณะทรงพุ่มเดียวก็ว่าได้ว่างั้นเถอะครับอ่าฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับอ่าใบยังหนาเลยครับใบยังหนาตึบอยู่เลยอ่าดูลักษณะเช่นนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับกับสภาพอากาศที่แห้งแล้งเหลือเกินครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีโดยประมาณอ้าวไม่ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือนี่อ่านี่ครับ กลุ่มกลุ่มนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ แต่ฝั่งนู้นตัดไปเรียบร้อย อ่า ก็มีบางท่านเนาะก็ถามมาอยู่เหมือนกันว่าในเมื่อตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องทำยังไงก็ต้องต้องต้องเน้นนะครับผมจะเน้นที่ที่ที่ผมทำอยู่นะครับ ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยจะทำการใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดปุ๋ยเคมีนะครับ ลงทางพื้นดินก็ ทางดินนั่นแหละครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็ทางใบก็สูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าบวกด้วยสาหร่ายบวกด้วยธาตุสังกะสีก็ทางใบก็พ่นลงไป อ่าที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยาป้องกันเพี้ยไฟเพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแล้งเพี้ยไฟก็เข้ามาครับเพราะที่สวนก็มีมังคุดนี่แหละศัตรูของมังคุดก็คือเพี้ยไฟนี่แหละครับนู่นๆอยู่ฝั่งโน้นครับอ่าศัตรูของมังคุดก็มามา เพี้ยไฟก็มากับมังคุดนี่แหละในเมื่อมามังคุดแล้วก็มาเห็นทุเรียนก็ย้ายมาทุเรียนนี่แหละครับก็สรุปแล้วก็ป้องกันเพี้ยไฟไว้ด้วยอ้าวแล้วทีนี้ก็ทำการให้น้ำให้น้ำก็พ่นทางใบสักอ่าสักสองครั้ง ทางดินก็ถามว่าอ้าวแล้วปุ๋ยอินทรีย์ใส่ช่วงเวลาไหนช่วงเวลานี้ดีที่สุดครับช่วงเวลานี้ฝนยังไม่ตกใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปแต่ถ้าใส่ช่วงหน้าหนาวโอ้ยไม่ใช่ที่ช่วงหน้าฝนโอกาสที่เขาจะเป็นเชื้อราได้เราก็ใส่ช่วงหน้าแล้งนี่แหละครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่ไปบางท่านก็ว่าใส่เยอะไหมมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าของท่านนะครับบางท่านก็อาอาจจะมีพอเหมาะก็ใส่แค่นั้นบางท่านอาจจะมีปัจจัยเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าของท่านนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่เยอะก็ได้ว่างั้นเถอะครับพี่น้องอ่าแล้วบางท่านก็ถามว่าอีกใส่ใส่กี่เดือนครั้งหนึ่งไอ้นั่นก็ขึ้นอยู่เทคนิคของท่านนะครับท่านมีเวลาใส่ท่านก็ใส่ไปเรื่อยๆครับปุ๋ยอินทรีย์มันไม่ค่อยจะจะจำกัดเท่าไหร่นักถ้ามีปัจจัยเยอะๆก็หว่านลงไปทั้งแปลงเลยยิ่งดีครับพี่น้องครับอ่าแต่บางท่านก็เหมือนผมเองก็อาจจะมีน้อยอ่าทุนทรัพย์ก็มีน้อยอาจจะใส่เฉพาะบนโคกของทุเรียนของเขาในแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับต้นนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับ ช่วงเวลานี้ ชาวสวนทุเรียนก็เริ่มขยับเรื่องน้ำแล้วนะครับเป็นกังวลเรื่องน้ำแล้วนะครับ ต้องบอกนะครับว่าทุเรียนปกตินี้ช่วงเวลานี้ น้ำยังเหลือเยอะนะในคลองยังไม่แห้งแต่สวนของผมเวลานี้น้ำในคลองแห้งไปหมดแล้วนะครับในคลองสาธารณะแห้งไปหมดแล้วก็ตรงที่ว่าปีนี้ก็แล้งเร็วหน่อยก็ว่าได้นะครับปีน้อยจะเอาตัวรอดได้ไหมต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ ปีนี้หนักเหมือนกันเนาะเรื่องราคาก็ไม่ใช่ย่อย แล้วมาเจอกระทบกับน้ำอีกเอาละครับพี่น้องเตรียมยาแก้ปวดไว้เยอะๆก็แล้วกันเนาะเพื่อได้หายปวดบ้างถ้าปวดหัวก็ได้กินบ้าง <laughs> เราต้องทำอย่างนั้นนะครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ท่านเห็นนี่คือทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอายุสามปีอ้าวต้นนี้ติดดอกครับ เข้ามานะครับต้นนี้ติดดอกเขาจะจับ ลูกก็ให้เขาจับไปไม่จับก็ให้เขาล่วงไปเพราะยังต้นเล็กๆอยู่อ้าวดอกบานใช่แล้วนี่ ดอกบานแล้วครับ ช่วงเวลานี้ทุเรียน รุ่นนี้ ก็มีเยอะหนูครับทางภาคตะวันออกรุ่นนี้ก็มีเยอะนะครับ ตามที่ทางราชการ สำรวจมาก็อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ารุ่นนี้รุ่นใหญ่โตมโหฬารอยู่เหมือนกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยนะครับออกเข้าสู่ตลาดพร้อมกันโอ้โหสวัสดีครับโคราชโดนต้นทุเรียน เป็นแอ่ง เอาดินถม โคนได้เปล่าครับ ในในโคนต้นจะสังเกตเห็นนะครับสังเกต ตรงโคกทุเรียนสังเกตว่าเห็นเห็นรากทุเรียนทุเรียนรากทุเรียนจะลอยดิที่สวนของผมรากทุเรียนจะลอยอยู่ลักษณะเช่นนี้นะถ้าถ้าเป็นแอ่งก็เอาดินมาใส่ได้แต่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับใส่ทีละน้อยๆปีละน้อยๆถ้าเป็นดินลูกรังยิ่งดีเลยส่วนใหญ่จะเป็นดินลูกรังดินลูกรังนี้มันจะมีแคลเซียมอยู่ตรงนั้นอ่าบางท่านก็เอาดินดินทรายมาเลย ดินทรายมาถมเลยสรุปแล้วก็โอ้โหเหมือนก็อ่ารากหากินเขาก็หยุด มันเต็มหมด เคยมี ผมก็เคยทำเหมือนกันครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันอ่าทำปลูกไว้ต้นนั้นอายุยี่สิบสามสิบปีอ่าข้างล่างนี้เป็นแอ่งเลย ก็เอาดินมาใส่เลยโอ้โหถมเป็นเนินเลยที่ไหนได้โอ้โห เรียบร้อยครับปีนั้นไม่เหลือเหมือนกันครับอ่าก็ต้องต้องปล่อยให้รากเขาลอยอยู่ลักษณะเช่นนี้เราก็เอาดินลูกรังหรือว่าดินที่มีสภาพที่สมบูรณ์พูดง่ายๆอ่าก็เอามาใส่ทีละเล็กๆน้อยๆขยับเข้าไปขยับเข้าไปแต่ละปีอ่าส่วนใหญ่นะมีมีมีบางเจ้านะครับมีบางพื้นที่อ่ามีบางสวนช่วงทุเรียน เขาติดลูก ประมาณลูกละประมาณสักหนึ่งกิโลเขาจะใช้ดินนี่แหละครับอ่าดินก็เปรียบเสมือนแคลเซียมเขาจะเอาดินมาใส่ สำหรับโคกขนาดนี้โคกขนาดนี้เขาก็ใส่อยู่ ก็หวานหวานหวานไปอะครับเขาใส่พั่วพั่วเนาะเรียกว่าพั่วเนาะ ก็หวานไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบสี่สิบพั่วก็หวานไปรอบโคนก็ดินตัวนั้นแหละไอ้ดินแคลเซียมนั่นแหละครับไอ้ดินเหมือนดินลูกรังนั่นแหละครับพี่น้องครับ แล้วทีนี้ไอ้ดินลูกรังมันออกสีแดงสักหน่อยเขาจะก็ไปสร้างอ่าเนื้อของทุเรียนนะให้สีแดงสีเหลืองโอ้เป็นเช่นนั้นไป โอ้ก็ ผมก็ไปดูเขาเหมือนกัน <laughs> ไปดูบางพื้นที่เหมือนกันเขาก็แนะนำมาเช่นนั้นก็ อ่า ที่เป็นโคกเยอะๆถ้าเราถมดินเยอะๆมันก็ไม่ไหวเราต้องใส่วิธีน้อยๆใส่ทีละน้อยครับก็อยู่ในลักษณะเช่นนั้นครับแต่แถวโคราชนี่ดินสวยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับดินสวยมากเลยสีแดงอลามสามเลยนะครับแถวโคราชนะครับบางพื้นที่นะครับอ๋อเป็นเหมาะแก่การปลูกทุเรียนมากเลยแต่สภาพอากาศเป็นเช่นไรนี้ก็ก็ยังไม่ทราบเนี่ยชัดแต่ดินนะมันเหมาะครับดินมันเหมาะเพราะดินดินที่ปลูกทุเรียนอ่าเหมาะก็คือเป็นดินอ่าเปรียบเสมือนดินลูกรังออกแดงๆสักนิดไม่ใช่ว่าแดงไม่มีคุณภาพนะครับต้องแดงแดงมีแคลเซียมสูงว่างั้นเถอะก็เปรียบเสมือนทางศรีสะเกษเขาล่ะทางศรีสะเกษเขาก็เป็นดินภูเขาไฟก็ออกแดงๆนั่นแหละครับ บ้านผมก็เรียกไปแถวกันทะลักก็บอกว่าภูดินแดงนั่นนะครับเพราะดินเขาเป็นสีแดงก็เรียกแต่ภูดินแดงภูดินแดงนะครับพี่น้องก็อยู่ลักษณะเช่นนั้นครับ ใช้ยาอะไรครับกี่วันฉีด อ่า อ่ายาฆ่าแมลงใช่ไหมครับถ้าเป็นยาฆ่าแมลงนี้ใช้อ่าโปวโดครับโปวโด โปวโดอ่าป้องกันเพี้ยไฟช่วงเวลานี้หนอนไม่ยังไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นักเพราะเป็นช่วงเวลาแล้งหน้าแล้งนี้นอกจากหนอนจะเข้ามาก็ช่วงถ้าฝนตกสมมุติฝนตกวันนี้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเต็มที่เลยดินมันจะนิ่มอ่าเชื้อราเชื้อราครับโอ้เชื้อรา <laughs> ยาป้องกันเชื้อราทางใบอ่าอ่าผมใช้เมทาลักซิลอยู่ครับช่วงเวลานี้ครับเมทาลักซิลครับอ่าพ่นทางใบครับเชื้อราเมทาลักซิลก็ใช้หลายตัวอยู่เหมือนกันครับอ่าทางดินก็ เทอราคอสซูเปอร์เอ็กของโซตัสอ๋อไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับพี่น้องเพราะผมยังใช้อยู่ไอเทอราคอสอ่าไอเทอราคอสซูเปอร์เอ็กก็ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นช่วงหน้าฝนเพราะเป็นเชื้อราทางดินอ่าทางใบช่วงเวลานี้ก็ไม่เท่าไหร่นักก็นอกจากเชื้อราน้ำค้างเยอะอ่าไอตัวนั้นแล้วก็ใช้อ่า อ่าเขาเรียกอะไรคอปเปอร์ฟังกูลาน เพราะโรคจุดใบสนิมอ่ะก็ตรงที่ว่าถ้าน้ำค้างเยอะ ใบเขาก็เป็นสนิมจุดสาหร่ายก็ใช้ตัวนั้นอยู่เหมือนกันครับพี่น้องครับก็สลับกันครับอ่าทั้งยาฆ่าแมลง ก็ไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวนะครับก็ใช้หลายตัวสลับกันอ่าสมมุติว่าพ่นไอตัวนี้ใช้สารตัวนี้พ่นไปสักสองสามครั้งก็ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าก็เปลี่ยนตัวยาไป เพราะเดี๋ยวอ่า แมลงจะดื้อยาพูดง่ายๆนะครับเชื้อราก็มันมีทั้งเชื้อราทางใบและทางดินไอ้ตัวนี้นะครับนี่อ่าสำหรับไอ้นี้ก็ฉีดเชื้อราป้องกันเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับ ต้นต้นที่อ่าตัดแต่งกิ่งเขานี่ครับ ในเมื่อตัดแต่งกิ่งเขาแล้วจะเห็นว่าแผลเยอะเลยนะครับนี่ครับ แผลของเขาเยอะเลย นี่ครับ อ่า แต่สังเกตดูดีๆครับเริ่มแตกใบอ่อนมาแล้วแค่อาทิตย์เดียว แผลอาทิตย์เดียวไอ้แผลเนี่ยตัวสำคัญเราต้องป้องกันเชื้อราเขาตรงตรงนี้ ก็พ่นไปทั้งใบทั้งต้นเลยก็ได้แล้วก็ยาป้องกันแมลงก็นี่แหละครับก็แมลงทีก็มาเจาะตรงนี้พวกมอดพวกปลวกก็เข้าตรงนี้แหละตัวสำคัญนี่แหละถ้าเอาอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็มาตรงนี้แหละครับเชื้อราก็ตรงนี้แหละครับอ่า ก็ใช้เมทาลักซิลอยู่ครับที่สวนครับณเวลานี้ใช้เมทาลักซิลครับ โอ้แผลเยอะเลย ป้องกันเชื้อรากับมอดให้อยู่ครับ เพราะตัดออกมาเยอะเลย อ่าเดี๋ยว พ่นปุ๋ยใส่ปุ๋ยทางดินพ่นปุ๋ยทางใบเดี๋ยวเขาก็แตกใบอ่อนมาได้ง่ายขึ้นอ่าทุเรียนก็เป็นลักษณะเช่นนี้ถ้าเราตัดแต่งกิ่งขนาดนี้นะมันก็แตกใบอ่อนมาได้ง่ายขึ้นเลยแหละครับพี่น้องเอ๋ย อ่าก็เริ่มขยับมาให้เห็นแล้ว สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ ปีนี้ทางโคราช เจอกับสภาพอากาศบางพื้นที่หนาวมากครับ หนาวแล้วก็ลมแรงบางพื้นที่ใบร่วงหมดเลยนะครับ <laughs> บางบางจุดใบร่วงนะครับทุเรียนอ่าบางพื้นที่ ต้องสู้กันต่อไปนะครับทางภาคอีสานส่วนใหญ่ใบร่วงเยอะนะครับทางสกลนครนครพนมเพราะสภาพอากาศที่หนาวมากๆเลยครับปีนี้อ่าถ้าทุเรียนเจอสภาพอากาศที่หนาวอุณหภูมิต่ำกว่าแปดองศาบอกตามตรงนะครับทุเรียนหยุดการเจริญเติบโตทันทีเพราะทุเรียนไม่ชอบหนาวหนาวเยอะไม่ได้ครับเหมือนผมนี่แหละครับอยู่กับสภาพอากาศร้อนๆอย่างนี้เจออากาศหนาวๆผมก็นอนอยู่บ้านนะครับไม่ไปทำงานนะครับ <laughs> ก็ต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับเขาอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนร้อนชื้นนะครับก็มีความร้อนแต่มีชื้นสักนิดนึงแต่ไปเจอสภาพอากาศที่หนาวๆเข้าไปก็หยุดการเจริญเติบโตหยุดการทำงานหยุดไม่กินอาหารเอาใบร่วงทั้งนั้นครับพี่น้องเอาบางท่านก็บอกว่าเอาแล้วไอ้ที่ใบมันไม่ไหม้อ่ะหงิกหงิกงอๆนะอ่าที่สวนของผมก็ยังไม่ยังไม่หงิกไม่งอสักเท่าไหร่นักเมื่อปีที่แล้วผมยืนณจุดนี้ก็สี่สิบองศาช่วงหน้าร้อนโอ้ร้อนสุดๆเลยครับแต่เอาทำไมใบเขาถึงอยู่ได้ ธาตุสังกะสีครับไอ้ธาตุสังกะสีไอ้ตัวนี้ไม่ใช่สังกะสีมุงหลังคานะอ่ามันเป็นธาตุอาหารสำหรับพืชเราก็เติมธาตุสังกะสีมาตั้งแต่ช่วงต้นหนาวๆนู่นแหละครับไอ้สังกะสีนี่มันไปอ่าอ่ามันไปควบคุมสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสมกลางคืนก็บอกตามตรงนะครับหนาวสุดขั้วอ่ากลางวันก็ร้อนสุดๆ อ่าครับเอามีธุระนะครับสำหรับวันนี้ขอขอมีธุระครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ามีธุระเข้ามานะครับอ๋อขอขอยุติเพียงเท่านี้ครับเป็นชั่วโมงเร่งด่วนพอดีขอบคุณครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวไปกิน